Give Blood Talk.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Give a Talk รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้กับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับการบริจาคโลหิต ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติค่ะ ผู้บริจาคโลหิตหลายท่านนะคะ เกิดข้อสงสัยกับถุงยาที่ได้รับไปหลังการบริจาค หรือที่เรียกกันว่ายาเสริมธาตุเหล็กนะคะ เจ้าเม็ดสีแดงนี้มันมีความสำคัญยังไงทำไมถึงต้องทาน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์คามิน วงศ์กิจพัฒนา แพทย์ประจำศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยครับ ก็สำหรับยาเสริมธาตุเหล็กที่ผู้บริจาคได้รับหลังจากการบริจาคโลหิตนั้นนะครับ ก็ใช้สำหรับการชดเชยธาตุเหล็กที่สูญเสียไปกับโลหิตที่บริจาคออกไป โดยปกติแล้วเนี่ยผู้บริจาคโลหิตที่มีความเข้มข้นปกติตามเกณฑ์ของการบริจาคเลือดนะครับ ก็จะได้รับยาเสริมธาตุเหล็กไปหนึ่งถุง ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยทานต่อเนื่องจนครบทุกเม็ด เพื่อเป็นการรักษาสมดุลของธาตุเหล็กในร่างกายครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายเนี่ยขาดธาตุเหล็กขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้มีอาการอ่อนเพลีย แต่ถ้าเกิดขาดมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะซีดหรือโลหิตจางได้นะครับ ก็นอกจากธาตุเหล็กแล้วนะครับ ในตัวยาก็ยังจะมีวิตามินอื่นๆที่ช่วยบำรุงร่างกายอยู่ด้วยครับ ก็สำหรับการรับประทานยาเสริมธาตุเหล็กที่ทุกท่านได้รับไปนะครับ ก็ทานเพียงวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารมื้อใดก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการลดผลข้างเคียงจากตัวยา คืออาการท้องผูกหรือท้องอืดแน่นท้องนะครับ นอกจากนั้นนะครับ การทานหลังอาหารเนี่ยก็ขอให้หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม โดยเฉพาะพวกกาแฟนะครับ เพื่อทำให้ตัวยาเนี่ยสามารถดูดซึมได้สูงสุดด้วยครับ แต่ในผู้บริจาคโลหิตที่มีภาวะโลหิตจางอยู่แล้วนะครับ แพทย์ผู้คัดกรองเนี่ยอาจจะเพิ่มปริมาณยาเสริมธาตุเหล็กจากวันละหนึ่งเม็ดเป็นวันละมากกว่าหนึ่งเม็ดได้ ทั้งนี้ก็ขอให้ทานตามที่แพทย์กำหนดไว้ด้วยนะครับ
ขอขอบคุณคุณหมอคามินมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ได้รู้ถึงประโยชน์ของตัวยาธาตุเหล็กที่ทุกท่านได้รับกันไปแล้ว อย่าลืมทานให้ครบทุกเม็ดนะคะ เพื่อที่ร่างกายจะได้มีความพร้อมในการบริจาคโลหิตครั้งต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวยาเสริมธาตุเหล็กหนึ่งเม็ดยังมีประโยชน์อีกมากที่ซ่อนอยู่ค่ะ แต่จะเป็นยังไงบ้างนั้น ในสัปดาห์หน้าเราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันค่ะ หมดเวลาของรายการ Give a Talk แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย